สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องแม่เจ Channel นะคะ กับแนวทางรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ มาแล้วนะคะผลงานดีต่อเนื่องเลยนะคะ กูยเซราะกราวนะคะ สินโคราช แอดสุย เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ และอีกหลายสำนักนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะไปรับชมและรับฟัง ทางช่องก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องแม่เจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ทุกสำนักทุกอาจารย์ท่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับแนวทางเสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ งวดนี้ก็ให้เด่นที่ ห้า รองที่ หนึ่ง นะคะ งวดที่ผ่านมาให้เด่นที่ หก รองที่ เจ็ด นะคะ เข้าที่ ศูนย์เจ็ด นะคะ ท่านผู้ชม มาดูแนวทางชุด สาม ตัวนะคะ หกหนึ่งสาม หกหนึ่งห้า เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสาม หนึ่งห้าสี่ สี่หกห้า เจ็ดหกสาม และ แปดหกเจ็ด นะคะ ชุด สอง ตัวนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หกหนึ่ง หกห้า หกสาม สามหนึ่ง ห้าสี่ หกสี่ ห้าหก หนึ่งหก หกเจ็ด และ สี่ห้า นะคะ ระวังเบิ้ลหามนะคะ หกหนึ่งหนึ่ง สี่สามสาม หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า และ หกหก นะคะ มาดูแนวทางของแอดศุกร์นะคะ มาหนึ่งตัวนะคะ เด่นที่หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก และ หนึ่งแปด นะคะ มาดูหลักสี่นะคะ เด่นที่สี่นะคะ สามสี่ ห้าสี่ แปดสี่ และ เก้าสี่ นะคะ มาตามดูแนวทางของแอดกุ้งจ้านะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้า สองสี่ ล่างไปก่อนจ้า รอบนนะคะ มาตามต่อที่นกนำโชคนะคะ รัฐบาล สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ มาตามต่องวดนี้ค่ะ สองตัว แปดสี่ แปดห้า เก้าห้า เก้าแปด และ แปดสอง นะคะ ชุดสามตัวค่ะ สองแปดห้า สองเก้าห้า และ เก้าแปดห้า นะคะ ตามกันต่อที่แนวทางแอดสุยนะคะ แนวทางรัฐบาล สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ผลงานดีต่อเนื่องเลยนะคะ มาตามต่องวดนี้ค่ะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง และ สองศูนย์ นะคะ มาต่อที่เลขพิเศษนะคะ สามหกหนึ่ง หกหนึ่งแปด สองตัว หนึ่งสาม หนึ่งหก และ หนึ่งแปด ล่างนะคะ สามหนึ่ง สามห้า และ สามเก้า นะคะ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้าที่ เจ็ดศูนย์ ตัวกลับนะคะ ข้างบนนะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางรัฐบาลไทยของแอดสินโคราชนะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งที่ห้าตัวเดียวนะคะ ก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ ห้าศูนย์นะคะ มาตามต่องวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ค่ะ วิ่งที่สองและแปดนะคะ สองแปด สองเก้า แปดหก และแปดเจ็ดนะคะ สามตัว สองแปดหก สี่แปดหก สองแปดเจ็ด และเก้าสองแปดนะคะ มาตามกันต่อที่ @หวังนะคะ งวดที่ผ่านมาแม่เจไม่ได้เอามาฝากนะคะ แม่เจหาไม่เจอ เขาก็เข้าที่ศูนย์เจ็ดนะคะ ให้ฟันที่ศูนย์นะคะ มาตามต่อสิบหกนี้นะคะ ฟันที่หก แปด และศูนย์นะคะ สองตัว หกสอง หกหก แปดสอง แปดหก ศูนย์สอง และศูนย์หกนะคะ อย่าลืมจดแคปหน้าจอไว้กันนะคะ จะได้ไม่พลาด มาตามกันต่อที่กูยเซราะกราวนะคะ เข้ามาแล้วสี่งวดนะคะท่านผู้ชม มาตามกันต่องวดประจำวันที่สิบหกเมษายนหกสี่นะคะ สามตัว สองเก้าห้า แปดห้าเก้า เก้าแปดห้า สี่เก้าแปด ห้าหกสอง เก้าหนึ่งสอง หกแปดสี่ ห้าแปดสอง และศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ เด่นนะคะ เน้นนะคะที่เก้าแปดสองนะคะ สองตัว เก้าห้า ห้าเก้า แปดห้า เก้าแปด หกสอง หนึ่งสอง แปดสี่ สองแปด และห้าหนึ่งนะคะ มาตามกันต่อที่ @ญานะคะ แม่เจไปเจอมานะคะ ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ เขาให้สองตัวล่างนะคะ เข้าที่ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดนะคะ มาตามดูกันค่ะว่างวดนี้จะมาไหมนะคะ เน้น หกสอง แปดสอง ศูนย์สอง กันนะคะ หกศูนย์ แปดศูนย์ หกแปด นะคะ โชคดีนะครับ รวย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  มาตามกันต่อที่คนคอหวยนะคะ งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ เขาเข้าบนล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ และห้าศูนย์ เป็นตัวกลับนะคะ มาตามกันต่องวด สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ให้หกตัวเดียวนะคะ ศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก สามหก และหกหก แต่ชุดที่เน้นนะคะคือ ห้าหก นะคะ งวดที่ผ่านมาเขาเน้นที่ เจ็ดศูนย์ นะคะ ก็เข้านะคะ ก็อย่าลืมจดแคปเก็บไว้พิจารณากันนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ